งานรับใช้ชาติก็มาทีมชาติฝรั่งเศสแต่งตั้งอองรีคุม ยู ยี่สิบเอ็ด ลุยสองศึกใหญ่ สหพันธ์ฟุตบอลฝรั่งเศสประกาศแต่งตั้งให้เธียร์รี่ อองรี ตำนานดาวยิงอาร์เซนอลคุมทัพตราไก่ รุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปีอย่างเป็นทางการ อองรีจะเข้ามาคุมทีมชาติฝรั่งเศส ยู ยี่สิบเอ็ด แทนที่ซินแวงรีปอร์ผู้ซึ่งถูกปลดออกจากตำแหน่งไป หลังกุมบังเหียนมาอย่างยาวนาน หก ปี กุนซือวัย สี่สิบหก ปีเซ็นสัญญา สอง ปีหรือจนถึงมิถุนายน สองพันยี่สิบห้า โดยงานของเขาคือเตรียมพาทีมลงเตะยูโร ยู ยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบห้า รอบคัดเลือก และโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบสี่ ที่ประเทศฝรั่งเศสจะเป็นเจ้าภาพ สำหรับเส้นทางกุนซือของอองรี เริ่มจากเป็นผู้ช่วยกุนซือให้กับทีมชาติเบลเยียม สองพันสิบหก ถึง สองพันสิบแปด คุมสโมสรโมนาโก ในฐานะผู้จัดการทีม สองพันสิบแปด ถึง สองพันสิบเก้า คุมสโมสรมอนทรีออลอิมแพค สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด กลับมาเป็นผู้ช่วยกุนซือทีมชาติเบลเยียมอีกครั้ง สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง และล่าสุดคุมทีมชาติฝรั่งเศส ยู ยี่สิบเอ็ด ในครั้งนี้ ทั้งนี้ศึกยูโร ยู ยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบห้า รอบคัดเลือกฝรั่งเศส อยู่กลุ่ม H ร่วมกับออสเตรีย สโลวีเนีย บอสเนีย และไซปรัส โดยนัดแรกของพวกเขาจะไปบุกเยือนสโลวีเนียวันที่ สิบเอ็ด กันยายนนี้ ขอบคุณภาพและแหล่งข้อมูลข่าว สนุก ดอทคอม ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ